สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 15 มิถุนายน 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1181.51 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1184.20 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1176.43 ปิดตลาดไปบริเวณ 1180.30 อ่อนตัวลงมาประมาณ 1.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัด โดยนักลงทุนยังมีท่าทีระมัดระวังการซื้อขาย ก่อนจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ เพื่อเปิดเผยการกำหนดนโยบายการเงินในกลางสัปดาห์นี้ ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่ม เมื่อราคามีการอ่อนตัวลงหลังจากกระแสการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางจีนอาจจะมีการลดการกันสำรองภาคการธนาคารลงอีก หลังจากนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีของจีนมีการออกมาเปิดเผยถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ยังคงชะลอตัว พร้อมให้มีการเตรียมรับมือภาวะเศรษฐกิจในช่วงทิศทางขาลง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 0.241 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 703.984 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,198.03 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.92 อ่อนตัวลง 0.11 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 17,898.84 จุด อ่อนตัวลง 140.53 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1268 บวกขึ้นมา 0.0011 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 94.97 ทรงตัวจากวันก่อนหน้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากดาวโจนส์ร่วงลงจากวิกฤตการณ์เจรจาหนี้ของกรีซหยุดชะงัก ตลาดหุ้นสหรัฐอ่อนตัวลงในวันศุกร์หลังจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเจรจา หนี้ของกรีซที่ชะงักงันลง และความวิตกเกี่ยวกับธนาคารกลางสหรัฐจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าไปซื้อขายในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งนี้ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง 140.53 จุด หรือว่า 0.8% S&P 500 ร่วงลง 14.75 จุด หรือว่า 0.70% NASDAQ มีการปรับตัวลดลง 31.41 จุด หรือว่า 0.62% หากเทียบเป็นรายสัปดาห์ ดัชนีดาวโจนส์มีการบวกขึ้นมา 0.3% S&P 500 บวก 0.1% และ NASDAQ ปรับตัวลดลง 0.3% โดยการลดลงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการลดลง 3 สัปดาห์ติดต่อกัน ขณะที่หุ้นกลุ่มพลังงานร่วงลงตามราคาน้ำมันที่มีการอ่อนตัวลง 2 วันติด โดยหุ้นกลุ่มพลังงานร่วงลง 1.2% ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากมูดี้ชี้จีนมีช่องว่างทางการคลังเพียงพอในการรับมือความเสี่ยงหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่น Moody's Investors and Service เปิดเผยว่าจีนมีช่องทางทางด้านการคลังเพียงพอที่จะดูดซับหนี้สินที่คาดการณ์ว่า น่าจะเกิดจากรัฐบาลท้องถิ่น ขณะที่การดำเนินการของ รัฐบาลท้องถิ่นได้เพิ่มภาระหนี้สินต่อ GDP เป็น 34% ในปี 2557 จากระดับต่ำสุดที่ระดับ 17% ในปี 2548 แต่หนี้สินของจีนมีแนวโน้มที่จะมีเสถียรภาพมากขึ้น หลังจากรัฐบาลจีนยังคงมีช่องว่างทางการคลังที่เพียงพอที่จะรับความเสี่ยงดังกล่าว อย่างไรแล้วก็ตาม สถานการณ์ในกรีกที่ยังไม่ได้มีสัญญาณชัดเจน ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยกดดันให้สกุลเงินยูโรอ่อนตัวลงและกลับมากดดันที่ทางราคาทองคำในระยะสั้น สกุลเงินยูโรมีการอ่อนตัวลงในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชียหลังจากความพยายามที่จะยุติภาวะชะงักงันของกรีกและเจ้าหนี้ประสบความล้มเหลวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา การเจรจาของกรีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการดำเนินไปได้เพียง1ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งยังคงแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายที่ยังคงไม่สามารถที่จะประสานงานกันได้ เนื่องจากยังมีข้อตกลงและการแก้ไขปัญหาที่ยังคงมีช่องว่างอีกมาก การคาดการณ์ดังกล่าวอาจจะทำให้กรีกผิดนัดชำระหนี้จนออกจากกลุ่มยูโรโซน แรงกดดันดังกล่าวส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.2% และฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในรอบ1เดือนในสัปดาห์ที่ผ่านมา สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,180 1,175 และ 1,163 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,190 1,203 และ 1,215 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีการปรับตัวเข้าใกล้โซนแนวต้านแรกบริเวณ 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทำให้โมเมนตัมในระยะสั้นยังเป็นบวก ดังนั้นหากวันนี้ราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับระดับ 1,180 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคายังมีโอกาสทดสอบระดับ 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง แนะนำอาจรอเปิดสถานะซื้อหากราคามีการย่อตัวลง และมีการปิดสถานะทำกำไรเมื่อราคามีการดีดตัวเข้าใกล้โซนแนวต้านระดับ 1,190 ถึง 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ